สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังเกาะนี่เฮ็ดแจ่วบ่
โดยสบายดีปะลุง
อืมกำลังก้อยแจ่ว
โอ้สบายดีพี่น้องกำลังแต่ง
แต่งอยู่คั่วกิน
ก็คือว่าแหละพี่น้องมันเป็นงานช่วงเที่ยงก็ไคแหน่อยู่
แจ้งแล้ว
มันก็มีเวลาอยู่เพราะว่าคันเป็นงานดองงานหยังนี่มันต้องฟ้าวเร่งแบบ
เออ อันนี้งานแบบ สบายสบายไปเลย
เกม
เออเล่นแม่ครัว
เด้อล้างเด้อป่าเด้อ
เออเอาเอา
เอามวยอยู่ได้ไรเลย
เออเอา
เออเออเอาไปสู่เขาลงมา
บ่ แกงนัวเบิ่งมาจากปุกไปบ่
ทางลุ่มก็พู้นแหละแจ้งแล้วเห็นหุ่งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำซะก่อนได้นอนสองชั่วโมงพี่น้อง
นอนอยู่
สองชั่วโมงชั่วโมงปลายแหละ
กูบ่นอนแต่กูบ่หลับเฮาบ่ได้นอนเลย
คืนนี้คนหลายแหน่
แม่นเฮาก็บ่ได้ค่อยรับนะมันยัง
คือว่าหลับปึ๊บก็เดี๋ยวตื่นมาตีสอง
บอกพอดีบ่ครับน้อยปุ๊กสบายดีเด้อพี่น้องล้างผักหอมเนาะหอมเดี๋ยวสิไปจัดผักพี่น้องนี่ก็ล้างไว้แล้วแหละละแต่ผมมาล้างอีกเลย
เตรียมเด้อเตรียมเด้อสื่อเลยเด้อ เอาอันนี้ใช้ตู้อย่างค่ะตู้เย็นเลยคาเฟ่เลย เอาพอประมาณเนาะมันก็บริฟ้าไปได้ดอก ไปเรื่อย
มันจะบ่ได้ลงที่เนาะแค่หน้าตาเนาะเอาใส่น้ำต้นได้เนาะป่าเอาสิไปซื้ออายุ อันนี้ก็มัดจ้ะ อันนี้เอาไว้ใส่ต้นมันต้นป่าเนาะ ไว้
ใส่บ่วงจะคันนั่นแหละ
บ่ได้ไว้ เอามาลูกเอาต้นมาเห็ดบ่
สาม จักสามคันสามคัน
แล้วแล้วต้นมาแล้วไว้เอาเขาไว้โลด
ๆเอา
เออเขาเห็นแล้วเขาก็เอาไว้แบบมันสิลง
เห็นอยู่ตรงไปสู่เขามาขึ้นน่ะ
เพราะว่า เนาะ
ไอ้ตู้
เออ
เขาเขาตู้เย็น
อีน้องเอามาแต่อันอันนั้นเมื่อคืนนี่บ่ล่างไว้ในก็หั่นพักไว้ในเด้ออันนี้ผักบัวนี่ไว้แต่หมอแกง
เอาบ่ เอา
อืม
ปุ๊บเขาโลดง่ายได้หน่อยนะ
แสงโสอันนั้นบ่
หมูแต่งแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ยแจ้งออกมาแล้ว แจ้งจ้าสว่าง
พักดิเอาไประบบไปหั่นนะบอก
ก็แน่มันตื่นมามันเออมันตื่นเออเออมันมันเออใครแน่
คือมาตลาดกัน ทางไปหน้าของนี่ก็ต้นไปป่า
ยังแม่
ต้นไปป่านะตัวนี้
บ่แล้วต้นเช้านะเห็นน้ำพี่อ้าย
ต้นนั้น แม่นต้นใบปลาตัวน่ะ
ต้นไปป่า
เออ
เออเห็นแล้วเห็นต้นไปป่า
เออรวมรวมกันแล้ว
หั่นบ่นี่ชูล่างบ่นี่
เออเขาสิล่างแล้วแล้วมีแต่หั่นใส่อัน เขาสิใส่ต้มบ่
เออ เอาเลยนะเอาหยังเอาหยัง
ไม่กิน
ทานนี่นะเอาแล้วยังแล้ว
ก็มันสิมาใหม่อยู่อีพ่อใหญ่
โอ้ยแล้วสิมามาได้นั่นมาเอานี่ เอามาวัดค่ะแล้วก็ได้แจ้งบ่แจ้งแล้วแจ้งแล้ว กูบ่เห็นได้เนาะ กูบ่เห็นได้
โอ้ย ใจ
ทอดกระลาง
มึงไปเอาในแม่ให้มัน
ให้พ่อใหญ่
โอ้ยพอทำนี่
ให้พ่อใหญ่มาก่อนให้พ่อใหญ่ออกมา
เออให้ลูกเชิญมาก่อนกัน
เออบ่ฟ้าวก็ได้บ่ฟ้าวก็ได้
เออให้พ่อใหญ่มา ให้พ่อใหญ่ผูกบอกเมื่อไรแล้ว
พ่อใหญ่มาจะก่อนจะลาของเพื่อน
แล้วเตียงเลยแล้วก็บอกเราอยู่ใช้เนี่ยพอบอกไปเอาไก่แล้วไปแก่มา ถ้าพ่อใหญ่ยากบอกเขาแล้วปวดจากมาคือกันเลย ไอ้ผู้อยู่เฮือนอยู่ห้าง
เออ
มันเขายากยาก
มีทหารพ่อ
เลี้ยงกูแล้วก็จะมาคือกันอะไร
แล้วทำยัง
ใครแต่มีหยาเนาะมาเบิ่งแย่งซอยกัน
เออ
อันใดขาดอันใดเหลือ
เออ
ขาดเกิน
แล้วก็แห่งจากมาเลย
ใช่น้ำพัด
บอกกาแฟ
บ่ยาก
มาชุบให้ยาโผล่อยู่บ้าน
จะเห็ดแบบ จะเห็ดทุกคนเห็ดหัด
ย่าง
หัด
ปากแล้วก็มา
หัดปากไปห้อยแต่เนาะ
เออก็มาคอใส่ในนี่ไข่ใส่ข้าวอยู่บนลูกนี่มันทำไปตั้ง
น่ะ นะไป
อันนี้ เครื่องอันนั้นเขาก็เอาเข้าไปในเลย
ไปป่า
อันนั้นก็มาหอยโอ้ยไว้หอยใส่ตัวนั้นก็ได้บ่ส่งเสือแล้วนะไปใส่ต้นเดี๋ยวเฮือนนะบ่
เออ เออต้นเฮือน
อืม
เลิกไหมเลิก
ไปโลดไปโลด
จักแล้วก็ทราบเด้อหนูเอ้ย
ห่วย ใช้คือว่าคุ้มแท้
ดาวของมุ้งมาแล้ว บักซื้ออมสองโตเด้อ
เหี่ยวมานี่เหี่ยว
อย่างค่ำ
ใช่คนนั่ง
<laughs> บ่ได้กินจ้อยเด้อก็ไม่เอาไป
ผู้ตัวนี้อือฮะใส่อันนี้
มันไปใส่
มึงดูค่ะ ใส่ลายถ้าใส่ลายเลย เออพอแล้ว
ต้องคลิปมึงได้นี่เด้อ อย่าลืม
ใส่ที่เก่ามันที่ถึงตักเนาะจ้า
เบิ่งไหม
กิน
เอ๊ะจะไปกินมันนี่แล้ว
นะว่าจะมาใส่ปักลาย อัพไปช้างมันก็มีหัวใจไปช้างเงินไปใส่หน้าหันที่นี่ค่ะนะ
เรา
ประเทศนะ
โอ้
เออ
เออ
เออ อืมไปบอกกูเนาะ
เออไปบอก
ไอ้เด้องัวตัวหนึ่งเนาะ
ให้เลยเด้อมันแล้วมันถั่วกันเด้อบัด
อืมแล้วมันตัวบัดนี้
มาไทยมาถามร้านบอกมานักขึ้นเด้อ
อืม
ไปบอกร้านว่ากูบ่อยากได้หยังไรเรากูอยากได้งัวตัวนึงก็พอ
อันต้นตายนะบอกนะต้นพันบอก
บ่ตอนถึงนั่งเป็นคน
โอ้
บอกกับนางพิมพ์ บ่อยากได้หยังไรดอกบอกนะช้ามตัวเด้อ
อืม
เอางัวตัวหนึ่งนะก็พอเฮาบ่เอาหยังไรดอกให้น้ำประตูเฮือนซ่านน้ำแป้นถึงบ่เอาหยังดอก
เป็นว่า
เออเอางัวตัวหนึ่ง
เพิ่นว่าอยากได้แต่งัวตัวหนึงบ่
อยากได้แต่งัวตัวหนึ่ง
จัดให้เลยเด้ตัวหนึ่ง
อืมเพิ่นเล่า
มือหายางอีกบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ย
สบายดี
สบายดีพี่น้องเด้อ
นี่คือป่าเขา
ใหญ่ก็มาเห็ดอยู่นี่
ไปแล้วก็
สบายดี
โดย
<coughs> ตอนที่สูตอนหน้าเสีย
กันเอาผักใส่ถุงยางเช็ดบวงพี่น้องเอ้ย
สวยกันสวยกันเลย
ยกทีเดียวบ่ป้า ยกเข่านี่ยกทีเดียวบ่
ตอนเป็นตอนเสีย
ตอนเที่ยวทีเดียวบ่
ต้นเพลงกูแล้วต้นญาติพี่น้องมาโฮม
ทีเดียว
เอาไปจุไปบ่ซื้อไปใส่จากว่า
แม่แพ้เพื่อนก็หลายแน่อยู่แต่ว่า
ใส่ถุงยางไว้เขาจะตี
เข้ากับบ้านน้องแต่หักบูเบิดดอก
เออบ่เบิดบ่เบิดก็
ยกแต่นี่ อืม
มา
แต่ ใส่นี่
เพิ่นอยากได้งัวตัวหนึ่งกับเฮือนหลังหนึ่งบ่
บ่เพื่อนหน้าบ่เกี่ยวของงัวตัวเดียว
เออ งัวตัวเดียวอย่างเดียวเลย
เออเพิ่
อืมให้
โดย
นบอก
เลยเด้นี่
ให้แล้วเนาะป้าเนาะ
ให้ไปแล้วนี่ตัวหนึ่งแม่งัวแม่
ให้แล้วแล้ว
โดยแม
สับให้มันแก่ไปเล่ย
ไปเพิ่นก็เลี้ยงก็มีลูกมีเต้า
อืม
เออ
บ่ได้ใส่บ่ป้านี่
นมบ่
อืม
ชั่วใส่เลย
บ่นั้นลงตัวเดียวนี่
แน่มันก็เดียวเขาไปเอาจับมา
เอาไปเต้น
เมื่อแล้วไปไปไปก่อนจักหน่อย
ใจเขาจะบ่เห็น อะไร
แล้วก็เขาไว้ในเฮือนบ่ป้า
ยังแล้วจะแค้นเธอแล้วละบ่
แก
แค่จะไม่ได้
นะ
กับพริกเกลือ
เขารายงาน
ยาก็มีช่องเดียว
บ่ยาเอาก็ได้
เออคันนี้อีกก็มาแค้นสิอีกนั่ง
อืม
ช่อง แค้นใส่ต้นสิไปเอา
ยาเขาซื้อมา
ให้ต้น
ไว้ให้ใส่น้ำโพ
ให้ต้นต้นโต้นบ่
บ่อันอันนี้มันส่วนกินของยาเพราะว่าเพิ่นสิได้กินอยู่นี่
อาศัย
โดย
เพิ่นสิไปเอากระดูกขึ้นเพื่อนนี่
โดย
เอาใส่เนาะ
อันน้ำซุก็ได้แล้วใส่มกอันนี้จาน่ะ
เออเขาแล้วบ่แล้ว
อันซี่เลยได้
เออปิ้งบ่แล้วไปต้นแม่ไปป่าก็แล้วบ่แล้ว
เออ
หัดเอานี่บ่ป้าใส่เนาะ
เออค่ะ
ใส่ต้มก็ได้บ่เอาไผ่
ใส่ใส่
ไปใส่ไปหาพ่อหรือบ่ใส่ไปหาก็ได้บ่
เออถ้ามันบ่มีแต่มันมีแต่ก็คือว่าได้อยู่ดอก
เราเสียแล้วเป็นรับ
บ่ได้ซื้อใหม่ที่เพื่อที่
ใช่แล้วก็อันนั้น
ฮะ
เด้อพักก็จะได้มาเอาเด้อแม่หักเด้อ
พ่อบ่หน่อยบ่
ต้มใส่แกงลูกหลาน
เขาเลิกทำแบบนี้ก็ไม่เคยที่พันมันเป็นแฟนนะ
ได้นะหารสิ
ก็ได้
ได้แน่
เอา แต่แสนไปเลยแสนหา
เอาแต่นั่นซะ
อืมแสนหาพ่อ
แล้วก็จะสิโมงเอาใส่ไปเลยให้ได้
กับนิจา
แสนเช้า
เด้กับนิจาอยู่บนนั้นจะเอากระดูกขึ้นเด้สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อของลูก
เออให้ดีแม่เด้อหลับให้รวยถูกหวยเด้อ
ไปบอกหากบอกหายได้คือเรียนเงินสองแสน สองแสนปลายผูกขึ้น
ได้
มา
เสียเอง
บ่ให้บ่ให้ใครได้จักคนเลย
ได้นางเซ็นเจ็ดสิบพันเลย
เออฉันเจ็ดสิบพัน
มีแต่แม่ได้บ่
เพิ่นให้แต่แม่บ่ ลูกลูกนะให้เฮ็ดบุญ ลูกเป็นคนเฮ็ดบุญแม่เป็นคนให้
เสียได้คืน
เป็นอะไรป่ะ
บ้านแม่เสียเจ็ดแสนเจ็ดพัน
คอย
เจ็ดพันเขาลุเขา
เขาบ้านเด้
เฮ้ยเขาปั้นเอาใส่ถุงยางหน่อยเนาะ
เออเขาบ้านใส่ถุงยาง
ใช่แล้วบอกเขาปั้น
นี่ก็ยังบ่ทันได้
ไปเอาก่อนถุงยางบ่
ถุงยางแล้วถุงยางน้อยได้นั่งสองปั้นสองปั้น
เบิดพวกนี้ได้เสียเจ็ดพัน
กิน
พี่น้อง
ยางเบิดเลย
ทุกอย่างทุกอย่างของกินของใช้
กินของใส่ทุกอย่างเลย
เชิญมา
แป้งของสบู่ แแบบมีทุกอย่าง
มีครบสุด ใส่ในครบเครื่องของเพิ่นเลย
ปั้นก่อนใหญ่สุด
ทั้งข้าวสารทั้งข้าวเหนียวเนาะ มีซีนมีปิ้งซีน
ปิ้งซีนปิ้งตับ
กินเนาะ
แนวกินทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย
แนวครัว
พี่น้องเต็ม
เอาเป็นร้อย
เอามายาง
ยางไปหมัดนะเอานี่ พ่อบ่อยน้อย
อืม แล้วใส่ต้น
พ่อก็สิยาวได้โอ้ยปวดปาก
เออพี่น้องเออ เออคนข่าวแค่คนทำสื่อมาใส่นี่แหละต้นนี้ถุงก็ ต้นเพื่อนไม่มาป่าก็ได้เนาะ
เออใช้ต้นไปอยู่เฮือน
เสื้อผ้าอันใส่ต้นตัวใด
เดี๋ยวพาใช้ต้นอยู่เฮือนหมดละ
ครับไว้ได้ อาติ
ต้นไปป่า
อันนี้ต้นอยู่ในนี้บ่
ต้นไปป่าแล้วนี่
ต้นไปป่าต้นอยู่เฮือนต้องใช้อันแนว
เออมีมีสองต้นบ่ ต้นอยู่ตั้งเฮือนตั้งหาก ต้นอยู่นี่ตั้งหาก
ต้นที่เฮาอันถวายผ้าขาว
กาแฟเอาเบิดหรือบ่
จังเลยเด้อ
ต้นสิเอากระดูก
ไปนะใส
ไม่แจ๋
เบิดละ
เดี๋ยวพักใส่แกงพี่น้อง ว่ายกระยามันให้มันนอนเด้บักห้ามหน่อย
ไปห่านค่าแน่
เด้บักห้ามหน่อยเขาก็ยังบ่ลุก
เทป
นอนโลก
เปิดเลยได้นี่
ก็ละที่บ้านเขาได้เขาถูกแล้ว
บ่มันรู้สึกยัง
นอนโลดมานอน
ยากระใส่เลย
นอนนอนซื้อ ต้องลูกดอก
บ่สูบบ่แบบนี้นะ
ไผ่นี่ต้องไผ่
นอนโลดนะมากับมานอนโลดนอนโลดโอ้ยแม่
จับนั่งมาจับเอาคน
ไปนั่นนะ
บ่เลย
ห่านค่าแน่ซื้อบีอันนั้น
น้ำแค้นใส่อยู่บนเนาะต้น
บีสำเร็จรูปมาเด้
อืม
แล้วก็ซื้อหยังอีแม่ผาขาวบ่ผาบ่
ไปคนไปคนเอาเอาเอาเงินนะคุณไปซื้อ
แค่คน
ไปคนได้เลย
ไปคนเลยไปคน
แต่คนนั้น
แค่คนเส้นหน้า
เนี่ยถือให้ดิ อันนั้นแหละมันได้ป่ะแล้วว่ะ
จ้า
สิหน้าสิตาน่ะ
เออไป
แต่คนแบบเฮาเช็ดกระโตอาบน้ำนะติ
แต่แม่นแท้นะเอาแพ้คนบุญมาใส่เห็ดนี่
แค่คนหน่อยเด้
นั่นแล้ว
มาแล้วบ่ให้เอามาใส่ต้นต้นก็ได้ต้นตัวสี
ใหญ่ แพ้คนจับตู้ ไปเพื่อใส่
ตัวถวาย
อืม
มันใหญ่แค่ไหนพื้น
จักถือแต่บุ
แพ้คนไง
แค่คนสัมผัสถือนี่แหละห้ามสิบหน้าสิบตา
ไปคนฉันถือแต่หน้าสิตาดิ
ซ้ำเฮาใส่นี่แหละผักแพ้คนน่ะ
เออแบบเฮาอาบน้ำนะเนาะเฮาก็ใส่เช็ดต้นเช็ดโต
เออเพิ่นใส่แล้วเฮาก็ได้ใส่คงน่าให้เพิ่นใส่
โดย แม่น
ไปซื้อ
แบบที่ของเฮานี่แหละเว้าแล้วก็
แล้วเฮาทานนี่ก็บัดนี้ว่าเพิ่นก็ได้ใส่น้ำ
ถือละเท่าไหร่
จักจะได้แล้วสามมือจะได้
บัด แค่นี่นะเพิ่นบ่ได้ใส่
บ่พ่อบ่
เทปเอานี่
เอาไปเพิ่นก็กินซื่อ
ซื้อยาสูบนะเฮฟ
เอานั่งเนี่ยมันเนี่ย
จอนนี่หัว
ๆคือว่าพื้นละเช้าพันนี่ก็ได้
ฮะ
ยาสูบจอนนี่
เรื่องได้เรื่องแล้วเขาคนสิมาใส่
จักแล้วอันนี้ให้มันซื้อ
แต่จะผ้าโมกเคยผ่าเอามันห่อ
บีสำเร็จรูปแล้วก็ผ่านั่นเด้
เอาไปคนบ่ปะ
เอาน้ำเมื่อน้ำแน่จักสองแพ็ค
เออเอาแพ้คนนั่นมันคนจากใดใส่ขอยก็ลืมเดียวเบิ่ง
เอาน้ำเมื่อ
บ่ตะกี้ขอยว่าจะเอาแค่ขม่าอยู่
เออเมื่อเฮือนน่ะเด้
นาง
กัน
แม่ฮะน้อย
มาห่อ
แพ้ขม่าบุญ
เออซับกันเดี๋ยวเฮาซับกัน
ถามมันบ่
เออถามเบิ้งคันว่าสิเอาแค่ขม่าก็แล้ว
ถามมัน ทำ มันมีแพ้ขม่าเอาแพ้ขม่าก็ได้ไปสั่นประตูว่า
เออแค่ขม่าพื้นที่ใหญ่ๆเด้ฮะ
เขาขาย
เพื่อว่าให้มันอยู่
คันบ่มีก็เอาแพ้คนเนาะ
เออคันมันบ่ มันบ่มีจังเอาแค่คน
อ้าวเขาสิจัก
แจรถอยู่ในกระเป๋าในเฮือนน่ะ
นี่ช่วยเลยเข้าไปบ่ฉันน่ะ
เออ เออมันก็จะชันแล้วจังหัน
ห่วย
มาแล้วก็เห็ดกินแล้ว
พี่ป้า
เออหอมแก่ยาโผมา
จงเขาว่าให้น้อยๆกิน จงเขาว่าให้
จังหันแล้วเขาจะไปจังหันแล้วเฮ้ย
แล้ว เออเออแล้วเอาเขาไว้นั่นซะก่อน
จังหันแล้ว
สงสาร พอกันเลยพอกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชม
ไป
เป็นทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
น้ำมือ น้อย ลูกแม่ลูกแก้แห้งเลยได้เห็ดใส่วัดดิ กินวัดเอา หนาวบอกฮัด
เขาก็ซอยแสน
นุ่งเสือที่ละกินยาโผล่ดิ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี
เออ
ได้แล้วหอมกับพ่อเลยทำงานอื่นก็ไป นี่มาเห็ดนี่
ใส่บวงไงเด้อ
ใส่บวง บ่ใส่แล้วว่ะ
จักสามจักสาม
ใส่แต่ตัวนี้แหละสามพันเลยใส่ใส่หลาย สองสามพันก็พอแล้วเนาะ